สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวเป็นรถทำมาหากินบ้างนะคะ สำหรับคันนี้เลยต้องบอกว่าใหม่มาก อันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็จะเป็น ISUZU D-MAX นะคะ หน้าพิษโลกนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว S ระบบไฟฟ้านะคะคันนี้ ใหม่กิ๊บเลยนะคะ ลูกค้าสีขาว อุปกรณ์มีให้ครบเลยนะคะล้อแม็กยางใหม่สี่ล้อเลย ตู้อลูมิเนียมพร้อมวิ่งงาน ได้เลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันนะคะคันนี้ให้เห็นเลยนะคะ คือยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากเลย นี่ค่ะ สีขาวสะอาดกิ๊บยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะรอทำความสะอาด ได้ล้อแม็กยางใหม่นะคะ ล้อแม็กอุปกรณ์รถตอนเดียวของเรานี่สามารถเลือกได้หลายลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อ ที อี ล้อเวลนะคะ อาร์ อี สามสิบ ซี อี มีหมดเลยนะคะ ตู้ใหม่นะคะ ตู้สองเมตรสิบนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้ความสูงเท่าไหร่นะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะคันนี้ ใหม่กิฟเลยสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ทำความสะอาดเลยนะคะ ให้ดูใหม่กิฟเลยนะคะ ตู้ อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวชมภายในกันนะคะว่าคันนี้ มีออปชั่นอะไรบ้างนะคะ ปี สองพันยี่สิบ อันนี้น้องป้ายแดงชัดๆเลย ภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ อันนี้ขนาดยังไม่ทำความสะอาดนะคะ คือใหม่กิฟเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่ค่ะ วิทยุ CD Mp สาม นะคะ นี่ค่ะ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มี AIRBAG นิรภัยคู่หน้าคนขับและคนด้านข้างๆเลยนะคะ ใหม่กิฟเลย สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยอุปกรณ์ครบพร้อมวิ่งงานขนาดนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ออกรถไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทเดียวนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนนะคะ ฝากติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ